สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับ มื้อนี้ครับอู๋นำไชยกะสิพา เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อครับ ก็เป็นแอดแสงเดือนครับผมที่อู๋นำไชยจะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ นี่แหละครับงวดว่างหันก็เป็น สิบ หน่วยบนเนาะครับ เข้าเก้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชม เข้าหลักหน่วยเก้าเนาะครับ นะครับผมก็เอางวดใหม่กับงวดเก่าของแอดแสงเดือนมาเทียบให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านนำเด้อครับ ก่อนอื่นครับอู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดแสงเดือนครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่านเนาะครับ ขอให้มันมานโชคๆนำกันเด้อครับ ยังกว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมใกล้สิฮอดนี่ครับท่านผู้ชม อีกบ่กี่ อ่าวันครับผม ต้องเร่งด่วนๆแล้วครับ เดี๋ยวดับลางเชิญหลงเห็นคอมเมนต์กันมาเยอะเนาะครับ อู๋นำไชยก็รอคือกันเด้อครับผมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่ายังบ่มีวี่แววเลยครับที่เพิ่นจะส่งมาเนาะครับแม่ เอฟ ซี ว่ารอก่อนให้เพิ่นเฮ็ดเน้นๆของดีต้องรอเนาะครับท่านผู้ชมเอาครับบ่แม่นอู๋นำไชยกักไว้เด้อครับมายามใดผมก็ลงให้ยามนั้นเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเอารอสอสนามบินน้ำใบม่วงนำกันเนาะครับอาจสิมาพร้อมกันก็ได้ครับ นี่แหละครับ คลิปนี้แอดแสงเดือนก่อนเด้อครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสิบแปดเพิ่นให้แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะครับ เข้าเก้าหลักหน่วยครับผมสิบหน่วยบนครับนี่เป็นเลขบนเด้อครับ คลิปต่อไปก็สิเป็น แนวทางตัวเลขของแอดเซนมีเด้อครับท่านผู้ชม แอดเซนมีก็เป็น อ่าสิบลางครับผมสิบลางว่าหันกะเข้าศูนย์ตรงๆครับ เข้าหลักสิบ นี่แหละครับเพิ่นกะแม่นทั้งสองสำนักเลยเด้อครับสำหรับเด็กเด่นครับผมนี่แหละครับ เอาฝากติดตามตอนต่อไปให้ผมไม่เด้อครับท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็เหมือนเดิมครับพาทุกท่านมา ชมวิวทงไฮ่ทงนาเนาะครับเมื่อนี้มีแดดครับท่านผู้ชม แดดก็สิ แห้งจักหน่อยครับแต่ว่า ก้อนเมฆหรือว่าขี้ฟ้านี่ก็หลายครับผมรอบนี้เนาะครับ อาจสิจับกลุ่มตกอีกก็ได้ครับ ช่วงนี้ก็มี ฟ้าครึ้มลมซื่อๆนะครับท่านได้ตกครับ เดี๋ยวรอเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อครับ มันซับซับวางซับมือกันมาเนาะครับ ก็เห็นอยู่ทางสมุทรปราการหรือว่าบุรีรัมย์เนาะครับทางโคราชแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เนาะครับเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะครับ ฝนตกดีครับผม นี่แหละครับ โอ้ แสดงว่าอีสานเฮานี่ตกดีเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับก็คอมเมนต์มากันเยอะเลยครับแต่ละจังหวัดเนาะครับอู๋นำไชยก็ เข้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์อยู่เด้อครับผมนี่แหละครับ ฝนดีน้ำท่วมเขาบ่ครับท่านผู้ชม อยู่อุดรท่วมเขาแล้วครับ เหลือแต่สิ ไร่นาก็สิเลี้ยงปลานะครับจักหน่อยครับสิบ่ได้ดำดอกผมเบิ่งทรงแล้วครับ นี่แหละครับ เอาต้นอ้อย ป่าอ้อยก็เริ่มสูงเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับฝนดีครับช่วงนี้ครับ นี่เลยครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะครับ ช่วงนี้ปลาลูกคอกกับฮวกสิออกหลายเด้อครับท่านผู้ชม หลายบ่น้อครับอยู่ทางบ้าน เอฟ ซี ทางช่องครับฝนตกไปเอาน้ำตรงสิเนาะครับ ตะกี้อูน้ำชัยเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะครับ พาน้องพี่ลงไปยามตรงพุ่นเด้อครับ เดี๋ยวรอให้เขาแย่เขาเขียวก่อนนะครับฝนสิตกหนักกว่านี้ครับผมก็สิพา เอฟ ซี ไปหา ทงไร่ทงนาเหมือนเดิมครับ กล้องก็สินิ่งขึ้นเรื่อยๆครับผม มื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่แหละครับสิได้เปลี่ยนโทรศัพท์อีกเครื่องครับ รอหน้าฝนเขาใหญ่แหละครับพาน้องพี่ลงไปเอาอีปูกับเอาตรงอยู่ป่าเนาะครับ ฝนตกลิ่นๆบรรยากาศถ่ายคลิปตัวเลขไปพร้อมเนาะครับท่านผู้ชม เอาครับสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งนำกันได้เลยครับ แอดแสงเดือนครับ ผมสิเอาเทียบกันเด้อครับท่านผู้ชม ให้ เอฟ ซี ทางช่อง ได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับ กะ เอฟ ซี ก็สิเบิ่งออกอยู่แล้วครับว่าผมเขียนเป็นงวดเก่ากับงวดใหม่เนาะครับ นี่แหละครับ แอดแสงเดือนครับผม นี่เด้อครับผมมาแล้วครับ ที่เป็นงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบใส่กันครับท่านผู้ชม แอดแสงเดือน สิบหน่วยบนครับงวดเก่าสิบหกมิถุนายนหกสิบแปดครับนี่แหละครับอูน้ำไส้วงไว้เข่าเก้าลักหน่วยครับเปิดให้ถึงสิบกับ อ่าหน่วยครับงวดนี้มาแล้วครับหนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปด สิบหน่วยบนครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองครับ เก้าแล้วก็ศูนย์แล้วก็หนึ่ง ยังมาครับผม แต่แปดบ่มาแล้วครับงวดนี้สองมาแทนครับเอาครับเลขก็สิวนเวียนอยู่แต้มเดิมเด้อครับท่านผู้ชมก็อูน้ำชัยสิมั่นใจดีครับเก้าศูนย์นี่ครับ พอบางพี่กับพอนนทบุรี ให้เก้าศูนย์กับแปดศูนย์ไหมครับงวดว่าหันเข้าศูนย์เพราะว่าของเพิ่นเป็นบนรางสองตัวมาหนึ่งตัวครับ นี่แหละครับ น่าจับตามองครับผมเลขแต่ละเซียนแต่ละสำนักเดี๋ยวผมสิเอามาเป็นบทสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องด้วยครับถ้าซอสนามบินน้ำมาครบ อ่าสำนักดังๆพร้อมกับเลขดับเนาะครับ เลขดับเฉินหลงครับให้ เอฟ ซี ได้วิเคราะห์ ได้เบิ่งไปอย่างละเอียดคิดไปนำกันเนาะครับเดี๋ยวผมจะเอามารวบรวมเลขที่แบบ น่าคิดวิเคราะห์เนาะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันครับตอนนี้ผมกำลังรวบรวมอยู่ครับ รออ่าซอสนามบินน้ำมาครบกับเลขดับเฉินหลงผมก็สิเอามาให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งไปอีกครั้งหนึ่งกับเลขดับเลขบ่มานำกันพอบางพี่กับพอนนทบุรีเนาะครับ ได้คิดวิเคราะห์ไปนำกันครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขจากเซียนสำนักดังแอดแสงเดือนเนาะครับมื้อวานผมก็ลง อ่า แอดแสงเดือนสองตัวบนล่างไปแล้วเด้อครับ เอฟ ซี ทางช่องก็อยากได้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ผมก็จัดอาจารย์พานทองให้เลยครับ เพิ่นส่งเลขล่างเม็ดเดียวมาให้แล้วก็จับคู่เม็ดเดียวให้ครับ เก้าหกตรงๆครับ คือยังเพิ่นตะกี้เนาะครับ วิ่งห้าล่างจับคู่ห้าศูนย์เนาะครับ เอางวดนี้ ก็ลองเบิ่งครับเพิ่นขอแก้มือครับผม ถ้าบ่คือก็สิ พักเอาไว้ซะก่อนเนาะครับบางเที่ย พอเพิ่นก็ให้มาเยอะบางเที่ยก็บ่เข้าพอเพิ่นก็สิขอพักเฮ็ดสูตรให้ดีกว่านี้ก่อนเนาะครับ เอารอเบิ่งงวดนี้ครับ ถ้าเขาแตกตรงๆมาอีก อาจารย์พานทองก็ต่อชีวิตให้ เอฟ ซี ทางช่องอีกเด้อครับ มามืดครับผม อย่าเผลอครับ เลขลาวเสียดายขนาดเด้อครับท่านผู้ชม อูนำไชยกะ ขีดเส้นใต้หก มักที่สุดคือหกเลขออกสองหกไหมครับท่านผู้ชม โอ้เสียดายแฮงจับคู่บ่ถืกจักตัวเลยครับ แต่ว่าเลขเด่นผมติดตลอดครับ เอา รอติดตามตอนต่อไปครับท่านผู้ชม ผมก็สิพัฒนาแก้ไขขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้เลขเด่นเน้นตรง แต่ว่าจับคู่บ่ตรงครับ อูนำไชยจะเฮ็ดเลขสูตรแบบจับคู่หรือว่าจะเฮ็ดแบบคือจั่งอ่าแอดแสงเดือนสอสนามบินน้ำเม็ดเดียวถึงสอง เม็ดสามเม็ดไปจั่งซี้บ่ครับ เป็นเลขเด่น เอามักแบบใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ ส่วนมากผมจะเข้าแต่เลขเด่นครับ ก็เลขจับคู่ก็สิหลุดแหน่ครับผม คันสิจับคู่ตรงๆก็ออกเลขเบิ้ลครับ ก็เพิ่งเฮ็ดได้สามงวดหนึ่งครับท่านผู้ชมสำหรับสูตรอูนำไชยเนาะครับ เอาสู่กันต่อครับ เก็บสถิติเจ้าของไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมแอดแสงเดือนครับสิบหน่วยบน นี่แหละครับก็ได้เห็นกัน คักๆแล้วนะครับท่านผู้ชม สิบหน่วยบนงวดใหม่ล่าสุด เก้าศูนย์หนึ่งสอง ครับ งวดที่ผ่านมาเข้า เก้าหลักสิบนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เอาผู้นำใช้กับสิเว้าผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับผมนี่แหละครับ เห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับ ถ้าผิดพลาดหม้องใดก็อูนำไชยก็สิแก้ไขให้ทุกท่านเด้อครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดแสงเดือนครับ ที่มีข้อมูลมาแบ่งปันครับก็อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ